อ่าเดินลึกเข้ามาจนถึงบูธนี่สยามสู่ครับแล้วก็เจอนี่อะไรก็ไม่รู้น่าสนใจพี่
ครับ
นี่มีอะไรกันบ้างตรงนี้
อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นเครื่อง test ของฟูจินะครับบินตรงมาจากญี่ปุ่นเลยนะครับเพื่อมา
ครับผม อืม
test ให้พวกเราได้เห็นความแตกต่างของไกด์เค
ครับ
อาร์ Concept ตัวใหม่นะครับ
อืม
กับไกด์ทั่วไป
อืม
หรือไกด์ฟูจิรุ่นเดิมๆนะอ่าครับ
รุ่นรุ่นเดิมๆอ่า
มันมีความแตกต่างอย่างมากนะครับ
ไหนนี่ เค อาร์ เค อาร์ Concept เป็นยังไงบ้าง
อ่าเป็นตัวซ้ายนี่นะครับ
ครับอันนี้คือตัวนี้นะ
ครับแล้วก็อันนี้เราจะเปรียบเทียบให้เห็นความแตกต่างกับไกด์ทั่วไปกับ
ครับ
เค อาร์ Concept นะครับ
ยังไงบ้าง
เค อาร์ Concept นะครับ
อืม
จะมีไกด์ที่มากกว่า
ครับ
มันก็จะทำให้สามารถมีเวลาเราสู้ปลา มี power มีการงัด มีการสู้ปลาได้ดีกว่า
เรียกว่าได้แรงกว่า
เพราะ ครับได้ดีกว่า เพราะว่าไกด์มีจำนวนตัวที่มากกว่า
ตรงนั้นผมเห็นมีลูกน้ำหนักสองลูก
อ่าใช่ครับ เดี๋ยวเราจะ test ให้ดูครับเพราะว่าอันนี้มันเป็นเครื่อง
อ่ะ
test เกี่ยวกับ power ของคันโดยตรงเลยครับ
ใช่
อ่าเดี๋ยวผมจะ test ให้ดูนะครับ
อ่าเชิญครับ
ซ้ายเป็น เค อาร์ Concept นะครับ ขวาเป็นไกด์ปกติทั่วไปนะครับ ที่มีจำนวนน้อยกว่านะครับ สังเกตซ้ายขวดน้ำด้านซ้ายให้ดีๆนะครับ นี่นะครับขวดน้ำด้านซ้ายที่เหนือกว่า ก็เปรียบเสมือนเวลาเราอัดปลาสู้กับปลาเนี่ยครับคันมันมี power lift มีมี power ในการงัดสู้ปลาได้ดีกว่าครับ
อืม ครับอ่าแล้วเครื่องทางโน้นล่ะ
ครับ อ่าเครื่องทางนู้นก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของความรู้สึก sense ได้ครับ เดี๋ยวเราจะไปดูเครื่องนู้นต่อเลยครับ
อ่ะไปดูกันตรงนู้น test อันนี้นะมันยังไงบ้าง
ครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นชุด test เกี่ยวกับ ความแตกต่างของไกด์สองตัวนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นไกด์ทั่วไปนะครับ
ครับ
ขวานี่ก็จะเป็นฟูจิซิลิคอนนะครับ ในส่วนการ test เนี่ยเครื่องนี้นะครับ ก็จะเป็น blank ตัวเดียวกันรอกตัวเดียวกันสายเบอร์เดียวกันนะครับ
อืม
เราจะ test ให้ถึงความแตกต่างเกี่ยวกับ sense ถึงความรู้สึกนะครับที่ไกด์
ครับ
เค อาร์ Concept
อืม
ทำให้มีข้อดีนะครับ
คือคือนักตกปลาเราชอบ
คือ
sensitivity ดีๆถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับ
อ่ามันมันจะยังไงบ้าง
คือหนึ่งนะครับ frame guide ครับ ตัวนี้จะเป็นไทเทเนียมนะครับ
อือฮึ
วงในก็จะเป็นซิลิคอน มันทำให้มีน้ำหนักที่เบาลง แล้วก็พอน้ำหนักที่เบาลงนะครับ มันก็จะทำให้
อืม
sensitive เรามาได้ดีกว่าเดิมนะครับทำให้รับความรู้สึกได้ดีกว่าเดิมอ่ะเวลา
ครับ ครับ อืม
เราลากเหยื่อแล้วเราจะรู้ว่า
เราก็จะสื่อสารกับเหยื่อได้
ใช่ใช่ครับเหยื่อตอนนี้ชนก้อนหินอยู่ในโคลนหรือเวลาปลากัดเราก็สามารถ set hook
เออ หรือแม้กระทั่งเหยื่อสั่นสะเทือนนี่รู้เลย
ใช่ครับเวลาปลากัดสามารถ set hook ได้เร็วกว่าครับ
แล้วมันแตกต่างกันยังไงบ้าง
เนี่ย แตกต่างกันคือ
อ่า ลองดู
โดยการ test นะครับ
ครับผม
ด้านซ้ายมือจะเป็นไกด์ทั่วไปนะครับโดยไกด์ทั่วไปนะครับส่วนมากรุ่นเก่าๆจะเป็นตัวมันจะใหญ่
ครับ ใช่ อ่า ขาใหญ่
ครับใช่ตัวใหญ่น้ำหนักเยอะมันก็ทำให้
ครับ
sense ของเราไม่ว่าจะ blank ดียังไงนะครับไกด์ตัวใหญ่น้ำหนักมากมันก็จะทำให้ sense มาถึง
ถึงมือเรา
มือมือเราอ่ะน้อยลง
อืม ครับ
ครับช้าลงแต่เมื่อเป็น เค อาร์ Concept ปุ๊บครับ sensitive มันจะมีมากครับมาลึกนะครับเยอะเลยครับได้ครับลอง
อ๋อ นี่เราจับได้เลยใช่ไหม
test ได้เลยครับ
อ๋อ ตัวนั้นมันจะเป็นลูกตุ้มสั่นสะเทือน
ใช่ครับเป็นเครื่องสั่นครับ
อ๋ออันนี้เราจะรู้สึกอย่างนี้นะผมก็ลองเอาไม้ไปจ่อนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เราก็จะได้ยินเสียงอย่างนี้สั่นสะเทือน
ใช่ครับ
อ๋อ นี่มีมีแรงแรงสั่นระดับหนึ่งละ
ครับระดับหนึ่งครับแต่เป็น เค อาร์ Concept ปุ๊บ
อันนี้มา โอ้โห
ครับ
โอ้โห นี่ต่างกันจนนี่ขนลุกได้เลย
ครับมีความรู้สึกอย่างมากอ่ะเดี๋ยวผมจะ
อ่า
test เกี่ยวกับตัวนี้ด้วยครับ
ครับผม
ครับลองจับตัวนี้ไว้นะครับ
อ่าจับเอาไว้
แล้วผมจะเกี่ยวครับ
อ่าเกี่ยวแล้วก็ดูมัน
เปรียบเสมือนว่าไกด์ตัวนี้มันมีน้ำหนักเยอะผมถ่วงให้ดูนะครับ
ครับ เออ
sense ความรู้สึกมันก็จะหายไปใช่ครับแต่
หายไป พอมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นมานิดเดียวนะ
ใช่ครับพอเอาออกปุ๊บไกด์มันเบาความรู้สึกก็จะ
เออรู้สึกเลย
sensitive ก็จะเบาครับ
ไหนลองอ่านเดี๋ยวผมจะลองคุณลอง อันนี้นะไม่มีไม่มีตุ้มน้ำหนักนะเสียงอย่างนี้
อ่าครับ
อ่า แล้วถ้ามีตุ้มน้ำหนัก
นี่นะครับ
มันเงียบไปเลยครับ ท่านผู้ชม
ก็จะมีครับแต่จะหายไปเยอะ
หายไปเยอะมาก
ครับ
โอ้อันนี้รู้สึกได้
ครับ
อืม เพราะฉะนั้นไกด์ที่เบากว่า
ใช่ครับ
ก็จะให้ความรู้สึกดีกว่า
ครับใช่ครับนี่ครับอันนี้ก็จะเป็นเครื่องเปรียบเทียบระหว่างอันนี้เป็นสแตนเลสธรรมดานะครับเวลากดมันก็จะยุบตัวไปเยอะอันนี้ครับอันนี้เป็น
โอเค ครับผม อืม ตึง ใช่
pure สแตนเลสนะครับ
เกียวสแตนเลส
ก็ยังจะมีดีดตัวขึ้นมานิดนึงแต่ตัวนี้เป็นไทเทเนียมเกรดพรีเมียมเลยครับที่เรามาทำ
อืม ครับ
frame ตัวนี้ครับ
นี่คือวัสดุทำเฟรมเนี่ยนะ
ใช่ครับมันมีน้ำหนักเบาแข็งแรงมีการยืดหยุ่นได้ดีครับ
มิหน้า อืม แล้วก็สภาพการคืนตัวได้ดีด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้ยอดเยี่ยม
น้ำหนักเบาทำให้เรารับรู้สึกมีความรู้สึก sensitive ได้ดีมี power ในการงัด
นี่เราเห็นปริมาตรเท่ากันน้ำหนักเบากว่าเห็นเห็น
ใช่ นี่ครับดูครับนี่ครับยกชุดขาดแค่ top ตัวเดียวนะครับกับไกด์ตัวเดียวนะครับ
นี่คือไทเทเนียม
ใช่ครับไทเทเนียมครับ
แล้วนี่ไกด์ตัวเดียวของเก่า
ใช่ครับ
balance กันอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โห
ก็นี่เราก็โจนเห็นอ่ะเดี๋ยวผมจะยกตัวนี้ให้ดู
อ่ะเอาเอาเอาออก
อ่าเนี่ยครับ
อ่ะมันเป็น balance นะ
ยกนะครับ
อ่าปล่อยปุ๊บ
นะครับ ครับ
กลับมาที่ balance
ใช่ครับ
นี่ไกด์ตัวเดียวหนักเข้าทั้งชุด
ใช่ครับ
โอ้โห save ไป save น้ำหนักหายไปเยอะเลย
ใช่ครับ
แล้วก็พอน้ำหนักหายก็ได้ถึงนี่เลย
ใช่ครับได้ sense ต่อไปนี้
รู้สึกได้
blank จะไม่ใช่ว่า blank เราดีอย่างเดียว
อืม
ถึงเราจะได้ sense ดีก็ไม่ใช่แล้วครับไกด์มันมีบทบาทเกี่ยวกับเรื่องของ
อืม
sense
งั้นต้องให้ความสำคัญกับไกด์ด้วย
เยอะเลยครับ ใช่ครับต้องให้ความสำคัญครับ
อ๋อขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
ครับครับครับ
เพราะฉะนั้นโดยสรุปที่คุณอธิบายจากเครื่องเล่นทั้งสามนี่มาก็คือว่า
ครับ
เคอาร์
ใช่
Guide นะครับ
ครับ
ก็จะเป็นตัววงแหวนที่เป็นซิลิคอน
ครับ ใช่ครับ
ระบายความร้อนได้ดี
ครับ
ยิ่งถ้าอยู่ในเฟรมไทเทเนียม มันก็จะส่ง sensitivity ที่ดีให้กับนักตกปลา
ครับ ใช่ครับ
แล้วที่สำคัญที่สุดต้องมาอยู่บนคอนเซปต์การวางไกด์แบบของฟูจิ
ใช่ครับ step การวางของเขาครับเซตของเขา
แล้วก็ พอยกปุ๊บนี่เห็นเลย การเหนียวเข้ามา
ครับ
เห็นไหมว่า โอ้ชัดเจนครับ มันดึงน้ำหนักได้
ใช่ครับ
ยอดเยี่ยม
ทำให้เราตีเหยื่อได้ไกลกว่าเดิมแม่นยำกว่าเดิมด้วยครับ
น่าใช้สบายใจ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับผม เดินไปเดินมาก็มาเจอสองสาวสวยคนนี้ ก็เลยแวะมาคุยกับเขาหน่อยอยู่บูธอะไรกันจ๊ะ
ค่ะวันนี้นะคะพวกเราทั้งสองสาวนะคะ อยู่ที่บูธของบริษัทเพียวฟิชชิ่งประเทศไทยจำกัดค่ะ
เป็นยังไงเพียวมีแบรนด์อะไรกันบ้าง
อ่าวันนี้นะคะที่บูธของเรานะคะ มีแบรนด์หลากหลายแบรนด์ถึง เก้า แบรนด์ด้วยกันนะคะ
อืม
อาทิเช่นอบูค่ะเฟนวิกค่ะ
จ้า
แล้วก็สเตนแล้วก็สไปเดอร์ไวนะคะ แล้วก็แบรนด์อื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ
อืมแล้วที่ถือในมือนี่อะไรเนี่ยของใหม่
อาที่ถือในมือนะคะก็เป็นคันที่ออกแบบมาพิเศษเลยค่ะ
คันอาบู
โดยที่ออกแบบก็คือ Pure Fishing Japan นั่นเองค่ะ ออกแบบมาเอาใจนักตกปลานะคะ โดยเฉพาะเลยค่ะ มีสองอย่างเลยค่ะ อา
อืมเอาอย่างนี้พี่เห็นของมากมายเดี๋ยวพี่ดูของก่อนนะจ๊ะหนูยิ้มหวานๆสวยๆขอบคุณมากค่ะ
ได้ค่ะ